ทำไมต้องให้ทองเป็นของขวัญวันพิเศษ เราสามารถมอบทองคำให้คนพิเศษได้ในทุกโอกาสเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด วันปีใหม่ วันแต่งงาน หรือจะวันครบรอบต่างๆ ทองคำเป็นของขวัญที่ให้ใครๆก็ปลื้ม เพราะนอกจากจะมีมูลค่าแล้ว ยังมีความหมายดีๆ ที่สื่อถึงความโชคดี ความมั่งคั่งอีกด้วยค่ะ ยิ่งให้ในโอกาสสำคัญ หรือวันพิเศษพิเศษ ก็ยิ่งดูใส่ใจและน่าประทับใจสุดๆ นี่คือ สาม เหตุผลง่ายๆ ว่าทำไมทองถึงเป็นตัวเลือกที่ดี หนึ่ง ทองเปรียบเสมือนคำอวยพร ถึงความมั่นคง ร่ำรวย และโชคดี ทองคำถือเป็นสิ่งล้ำค่าที่ไม่เสื่อมราคา แถมยังมีความหมายในเชิงบวก ใครได้รับก็ต้องรู้สึกโชคดี สอง ให้ได้ทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าจะเป็นสร้อย แหวน กำไล เพราะทองเหมาะกับคนทุกวัย จะให้เด็กหรือผู้ใหญ่ก็ถูกใจทั้งนั้น ยิ่งถ้าเลือกแบบเหมาะสมกับผู้รับ ใส่แล้วเสริมบุคลิกให้ดูดี ผู้รับก็จะยิ่งรู้สึกดีเป็นพิเศษ สาม เป็นความทรงจำล้ำค่า และมีคุณค่าในตัวเอง ทองไม่ได้เป็นแค่ของขวัญที่ให้เราจบ แต่มันคือสิ่งที่สามารถเก็บไว้ได้ยาวนาน มีทั้งคุณค่าทางจิตใจ และมูลค่าเพิ่มในอนาคต สรุปง่ายๆ คือการให้ทองเป็นของขวัญ มันไม่ใช่แค่เพียงสิ่งของ แต่เป็นการแสดงความรักความห่วงใย และการมอบความโชคดีให้กับผู้รับด้วย แบบนี้ใครจะไม่ปลื้มล่ะ จริงไหมคะ วันพิเศษนี้มาซื้อทองให้คนสำคัญ และคุณจะได้เห็นรอยยิ้มที่ล้ำค่าที่สุด